สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ 19 สิงหาคม 2565 นะคะ พี่น้องคะก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณค่ะ ไปดูวันที่ 18 ก่อนนะคะ พี่น้องเข่าบอลเนาะค่ะเนาะวันที่ 18 นะคะ พี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า 2 และ 1 นะคะ เด่นรอบบ่าย 9 และ 8 นะคะ รอบเช้าบนมา 4 5 6 นะคะ พี่น้องล่าง 2 1 นะคะ มาทั้ง 2 และ 1 เลยนะคะ รอบเช้าเข้าคู่ 1 2 2 1 นะคะ พี่น้องคะรอบบ่ายจะให้ 9 และ 8 บนมา 2 1 4 ล่าง 6 3 นะคะ พี่น้องรอบบ่ายหลุดนะคะ มาเข้า 2 กับ 1 รอบเช้านะคะ เข้า 1 4 เนาะพี่น้องเนาะของรอบเช้า สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ พี่น้องคะมาต่อวันที่ 19 ค่ะ วันที่ 19 นะคะพี่น้องเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 7 และ 6 ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 7 นะคะ 7 6 ค่ะ 7 5 7 4 7 2 7 1 7 0 นะคะ 6 ค่ะพี่น้อง 6 5 6 4 6 1 6 2 6 8 6 0 6 6 นะคะ พี่น้องวันนี้ 6 จะหลายตัวนะคะ พี่น้องคะเพราะว่า 6 คือเลขประจำวันนะคะ พี่น้องคะต่อรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายเด่นอยู่ที่ 5 และ 4 นะคะ 5 ค่ะ 57 51 56 52 53 54 ค่ะ พี่น้องคะ4 นะคะ 47 46 42 41 43 48นะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะเดี๋ยวใจจะจับตัดคู่ตัวเด่นลงให้เหลือประมาณ6คู่นะคะ ของ7 6 5 4นะคะพี่น้อง7นะคะ76ค่ะ75 74นะคะ6 6 5 6 4นะคะพี่น้องคะ ใจชอบ68นะคะ เลขเบิ้ลประจำวันคือ66นะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ5ค่ะ57 57 56 54นะคะพี่น้องคะ4ก็47 46นะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะคือเลข6และเลข1นะคะพี่น้อง เลขเบิ้ลประจำวันคือ66และ11นะคะ FC ทุกท่านก็แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องชอบตามไม่ชอบผ่านเช่นเคยนะคะ สำหรับ FC ท่านไหนนะคะที่ชอบวิ่งลูดนะคะพี่น้องคะตัวเลข4ตัวนี้นะคะ7 6 5 4สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขออนุญาตฝากไว้เช่นเคยค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ